กระบะห้าคันนี้จะเลือกคันไหนดี สนใจมองหาตามเข้าไปดูในคลิปครับ มาดู Nissan Frontier กันครับ รถคันนี้ปี สองพันหก ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถบ้านพร้อม ขายเงินสด แค่นี้เลยนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยครับ แล้วก็สอบถามรายละเอียดต่างๆผ่านวิดีโอคอลอีกทีหนึ่งครับ ขอดูเล่มด้วยครับ ปีภาษีหมดเมื่อไหร่ก็ลองสอบถามดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท ดูวิดีโอคอลเสร็จก็ไปดูรถตัวจริงครับ ไปต่อรองกันที่หน้ารถ ต่อรองเสร็จเรียบร้อย ดูรายละเอียดเสร็จเรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ คันนี้อยู่ในตัวเมืองโคราชครับ ท่านไหนสนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูกระบะ Mazda Fighter รถปี สองพันห้า กันครับ คันนี้เป็นรุ่นแคปเปิดได้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา รถสวยสภาพสวยพร้อมใช้งาน แอร์เย็น สีเพิ่งทำมาใหม่ทั้งคัน หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ ภายในสวยกระจกไฟฟ้า ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางสวยๆใช้อีกนานอันนี้ก็ต้องดูที่ปีนะครับ แล้วก็ดูคุณภาพสภาพของยางกันครับ ตรวจสอบกันให้ดีนะครับ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนจำเป็นที่จะต้องใช้ยางดีๆหน่อยนะครับ รถพร้อมใช้วิ่งทางไกล เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ปีภาษีไม่ได้บอก ก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มดูครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถตัวจริงเรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่หทัยราษฎร์ สามสิบสามทับสอง กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ครับ กระบะ Nissan Frontier สี่ประตูครับ คันนี้ รถปี สองพันสาม เครื่องยนต์ สามจุ ศูนย์ เกียร์ธรรมดา สภาพพร้อมใช้งาน เก็บงานสีรอบนอก หุ้มเบาะใหม่ และเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยแล้ว เจ้าของระบุไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ ดูจากรูปแล้วเบาะทำใหม่อยู่ครับ ส่วนเครื่องยนต์และสีต้องไปดูตัวจริงกันนะครับ รถใช้งานประจำ ซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อม เจ้าของขายเองต่อหนักเกินไปขออภัยขอผ่านครับ เจ้าของว่างั้นนะครับ ก็ลองดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ แปดหมื่นห้าพัน บาท ท่านไหนสนใจก็ลองขอวิดีโอคอลตรวจสอบดูรถก่อนครับ ดูว่าตรงปกหรือไม่ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ขอดูเล่มอีกทีนึงครับ จากนั้นไปดูรถตัวจริงก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถหลังจากตรวจสอบดูรถเรียบร้อยแล้วครับ แล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ คันนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่แถวไหนก็ลองสอบถามดูแล้วก็แวะไปดูครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลอื่นๆสำหรับรถคันนี้เพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ มาดูกระบะ Mazda BT ห้าสิบ กันครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ แคปเปิดได้ครับ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลครับ เกียร์ธรรมดา น็อตไม่ขยับ เดิมบางมาก รถเครื่องดีเยี่ยม ช่วงล่างเยี่ยม รถขับดีมากๆ พร้อมใช้งาน นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขอวิดีโอตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง แล้วก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ ตรวจสอบรถและเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกัน คันนี้อยู่ในเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ถ้าไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ท่านไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Nissan NV ครับ ปีเจ้าของไม่ได้บอกไว้ เป็นเกียร์ธรรมดา รถใช้งานปกติ เอกสารทะเบียนโอน เขียนแค่นี้เลยนะครับ รูปภาพก็ลงไว้สี่รูปเท่านั้นครับ แต่เจ้าของทำคลิปวิดีโอไว้ให้ดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวไปชมคลิปคันนี้ที่เจ้าของถ่ายไว้ได้เลยครับ
จอดข้ามคืนนะครับ ไม่ได้สตาร์ทสองวันแล้ว เครื่องเย็นๆ อ่า ติดง่ายครับ จอดสองวันไม่ได้สตาร์ท เครื่องนิ่งๆเลยครับ ประมาณนี้ครับ
ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่สกลนครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ ช่วงบอกทริค มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mazda BT-50 คันที่อยู่ในคลิปนี้ครับ ในเมือง แปดถึงสิบ กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร เฉลี่ยรวมๆแล้วก็ เก้าถึงสิบเอ็ด กิโลลิตรครับ ขอเสริมประสบการณ์ให้ฟังกันแล้วกันครับ รุ่นนี้ผมเคยเอาไปใช้ที่ต่างจังหวัดครับ วิ่งต่างจังหวัด ผมใช้ได้อยู่ประมาณ สิบสาม กิโลลิตรครับ ส่วนในเมืองเนี่ยยังไม่เคยใช้โดยตรงนะครับ อาจจะเคยได้ใช้อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ก็จะใช้ได้อยู่ประมาณ สิบ กว่า สิบเอ็ด กิโลลิตรราวๆนี้อยู่ครับ ถ้าจำไม่ผิด ท่านไหนสนใจรุ่นนี้ก็เอาข้อมูลนี้ไปเก็บไว้พิจารณาในการเลือกซื้อรถดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ